ช่องมาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้มีคำถาม แล้วจะเอาคอนเทนต์มาจากไหนคำถาม เอฟ ซี ไม่มี inbox ก็ไม่มี ทำไงดีดูช่องที่คล้ายกัน ถ้าคุณทำเพจนะ คุณทำเพจเกี่ยวกับเป็นครูโค้ชออนไลน์ หรือคุณทำเพจเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปดูช่องที่มันคล้ายๆกัน แล้วหลังจากนั้นไปดูว่าคนถามอะไรเขาบ่อยๆ ไปดูไปดูเวลาที่คลิปวิดีโออะค่ะ คลิปไหนไวรัลแล้วไปดูว่าคำถามที่อยู่ในคลิปวิดีโอนั้นคำถามที่อยู่ในไลฟ์นั้น มีอะไรบ้างแล้วคุณก็จดออกมา แล้วก็เอาไปตอบในแบบของคุณ ถ้าคุณยังไม่มี เอฟ ซี นะ ช่วงเริ่มต้นที่คุณทำมา และประสบการณ์ก็น้อยด้วย ไม่เป็นไร ไปดูช่องที่คล้ายๆกันทำลักษณะเดียวกัน เช่น ช่องสุขภาพ ช่องสายบันเทิง ช่องสายครูโค้ชสำหรับคนที่เป็นครูเป็นโค้ชนะคะ คุณลองไปดูว่าลักษณะเดียวกัน สอนคล้ายๆกันทำอะไรคล้ายๆกัน คนดูเขามีปัญหาอะไรบ้าง จดออกมาแล้วเอาไปทำเป็นคลิปวิดีโอ ไปทำเป็นคอนเทนต์หรือว่าคุณจะเขียนก็ได้นะ เขียนในแนวทางของคุณนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาให้ฐานแฟนของคุณ กลุ่มเป้าหมายของคุณ อย่าเอาโฟกัสมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ จงโฟกัสที่ฐานลูกค้าของคุณ แล้วคุณจะมีคอนเทนต์ทำเยอะมากเลย ทำยังไงก็ได้ ให้คุณช่วยเหลือเขาได้ ให้เขาได้คำตอบในคำถามนั้น ค่อยๆนึกออกไหม ค่อยๆคิด หนึ่ง จากปัญหา สอง จาก inbox และ เอฟ ซี ถาม ถ้าไม่มีไปดูช่องอื่นที่เขาดังแล้ว ไปดูช่องอื่นที่เขามีคลิปไวรัลแล้ว ที่เขาทำอะไรคล้ายๆคุณ แล้วไปดูว่ามีคนถามอะไรบ้าง มันจะเป็นเบาะแสอย่างหนึ่งให้คุณเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอได้